ผมก็เกริ่นไปคร่าวๆบ้างแล้วนะครับว่าวิศวกรโครงสร้างเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างทีนี้ก็อยากจะให้พวกเราได้มาเรียนรู้ในเรื่องของกฎหมายบ้างเพราะอย่าลืมว่าถ้าพวกเราได้ออกไปในภาคอุตสาหกรรมแล้ว ในบริษัทหรือในโรงงานอุตสาหกรรมก่อสร้างแล้วเนี่ยพวกคุณก็ต้องไปอยู่ ในระบบภาคอุตสาหกรรมเขาก็ต้องทำตามกฎหมายปฏิบัติตามกฎหมายกฎหมายที่อยู่ใกล้ตัวพวกเรามากที่สุดคือพรบวิศวกรนะครับซึ่งออกในปี 2542 พรบวิศวกรก็ระบุไว้ว่าผู้ประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมในแต่ละสาขามี4ระดับก็คือมีวุฒิวิศวกรมีสามัญวิศวกรมีภาคีวิศวกรแล้วก็มีภาคีวิศวกรพิเศษ ซึ่งพวกคุณนะถ้าจบหลักสูตรเทคโนโลยีโยธาแล้วเนี่ยพวกคุณจะต้องมุ่งไปสู่ระดับภาคีวิศวกรคือคุณต้องไปสอบเพื่อที่จะเป็นภาคีวิศวกรให้ได้ ลงทุนลงทะเบียนเรียนจนจบปริญญาตรีแล้วเนี่ยคุณก็ต้องไปสอบใบขับขี่ให้ได้นะครับก็คือเป็นภาคีวิศวกร เพื่อที่จะปรับเลื่อนระดับความสามารถของตนเองนะครับเป็นสามัญวิศวกรถึงจะเรียกว่าการพัฒนาวิชาชีพเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องคือการเป็นภาคีวิศวกรมันก็ไม่ได้หมายความว่า เขาคนนั้นหรือเรานะฮะจะสามารถทำได้ทุกอย่างเพราะว่า มันติดเรื่องกฎหมาย ถ้าวิศวกรคนไหนมีชั่วโมงบินที่สูงขึ้นกว่าระดับภาคีวิศวกรวิศวกรคนนั้นก็จะปรับเลื่อนระดับเป็นสามัญวิศวกร วิศวกรคนไหนที่มีประสบการณ์สูงมากๆทำงานขนาดใหญ่มาเยอะๆมากๆเขาก็สามารถเลื่อนระดับเป็นวุฒิวิศวกรได้เพื่อที่มาดูแลสามัญวิศวกรมาดูแลภาคีวิศวกรอีกทีนึงแล้วก็เกิดการเรียนรู้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็แต่พวกเราเนี่ยสิ่งที่พวกเราจบมาแล้วเนี่ยพวกเราก็ต้องไปสอบให้เป็นภาคีวิศวกรให้ได้ Fellow Engineering นะครับก็คือภาคีวิศวกรภาษาอังกฤษนะ Fellow Engineering แต่ถ้าสามัญวิศวกรเนี่ยเราเรียกว่า Professional Engineer ถูกไหม Professional แปลว่าอะไรครับแปลว่ามืออาชีพจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากให้พวกคุณเป็นสามัญวิศวกรให้หมดนะเพราะคนที่เป็นสามัญวิศวกรจะถือว่าเป็นวิศวกรโยธามืออาชีพจริงๆถูกไหมถ้ายังเป็นระดับภาคีวิศวกรอยู่ยังถือว่าเป็น Fellow Engineering ยังเป็น Junior อยู่ เพราะถ้าคุณเป็นสามัญวิศวกรแล้วเนี่ยคุณก็จะเป็นวิศวกรโยธาที่เป็นมืออาชีพจริงๆสามารถไป ทำงานตอบโจทย์เพื่อสังคมได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ นอกจากพรบวิศวกรแล้วเนี่ยมันก็จะมีข้อบังคับของสภาวิศวกรด้วยหรือคุณจะไปดาวน์โหลดในเว็บไซต์ของสภาก็ได้ข้อบังคับสภาวิศวกรซึ่งออกเมื่อปีพ.ศ. 2551 ในสาขาวิศวกรรมโยธาทำอะไรได้บ้างทำไมพวกคุณต้องรู้ เพราะว่าในกรณีที่คุณถ้าคุณออกไปฝึกงานคุณออกไปทำงานแล้ว ขอบเขตในการที่คุณจะไปฝึกงานที่คุณจะไปทำงานเนี่ยทำอะไรได้บ้าง และถ้าคุณได้มีโอกาสไปทำอะไรที่มันใหญ่โตอะไรมากกว่านี้คุณต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ รวมถึงคุณจะต้องมีพี่เลี้ยงที่เขามีใบประกอบวิชาชีพที่จะสามารถทำงานก่อสร้างอาคารนั้นๆได้ตรงตามกฎหมายด้วยเพื่อที่คุณจะได้มีโอกาสที่ดีในการที่เรียนรู้ตรงกับผู้ที่มีความรู้ความสามารถจริงๆอย่างเช่นภาคีวิศวกรเนี่ยในกรณีที่เป็นภาคีวิศวกรเนี่ยวิศวกรท่านนั้นเนี่ยทำงานออกแบบในงานออกแบบและคำนวณเนี่ยทำได้ในอาคารที่มีความสูงไม่เกิน4ชั้นในชั้น1ชั้นใดเนี่ยมีความสูงไม่เกิน5เมตรอาคารที่มีความยาวทุกขนาดนั่นก็คือเราถ้าเราไปทำงานอาคารสูงไม่เกิน4ชั้นนะครับก็ยังอยู่ในขอบเขตการทำงานของระดับภาคีวิศวกรแต่แน่นอนพวกคุณออกไปฝึกงาน ออกไปทำสหกิจนี้พวกเราไม่มีใบประกอบวิชาชีพแต่พวกเราก็ต้องรู้ไว้ก่อนนะครับว่าอย่างน้อยคือพี่เลี้ยงเราจะต้องมีใบประกอบวิชาชีพตรงตามข้อบังคับสภาวิศวกรด้วยเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในภายหลัง ในกรณีของคลังสินค้าไซโลห้องเย็นเนี่ยยุ้งฉางเนี่ยมีความจุไม่เกิน 1,000 คิวโครงสร้างหอปล่องศาสนวัตถุพระพุทธรูปเจดีย์มีความสูงไม่เกิน15เมตร นั่งร้านค้ำยันชั่วคราวเนี่ยมีความสูงไม่เกิน25เมตรแบบหล่อคอนกรีตสำหรับเสามีความสูงไม่เกิน5เมตรแบบหล่อที่เราจะไปทำการควบคุมงานแบบหล่อคานเนี่ยทำได้ทุกความยาวทุกขนาด สมมติถ้าเราไปทำโครงสร้างใต้ดินสิ่งก่อสร้างชั่วคราวไม่ว่าจะเป็นกำแพงกันดินโครงสร้างป้องกันน้ำป้องกันดินคลองอะไรต่างๆความลึกได้ไม่เกิน2.50 เมตรแต่หมายความว่าถ้าคุณมีโอกาสทำอะไรได้มากกว่านี้ใหญ่มากกว่านี้คุณทำได้นะแต่คุณต้องมีพี่เลี้ยงที่มีความรู้ความสามารถในระดับใบประกอบวิชาชีพนั้นจริงๆพวกคุณถึงจะปลอดภัยอย่างนี้ดีกว่าคุณถึงจะเรียนรู้ในสิ่งที่กฎหมายเขาเปิดช่องให้นะครับ เขื่อนฝายอุโมงค์ท่อระบายน้ำระบบชลประทานที่มีความสูงไม่เกิน2.50 เมตรหรือมีความจุไม่เกิน1ล้านคิว หรือที่มีอัตราการไหลของน้ำไม่เกิน5ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที โครงสร้างพวกถังเก็บน้ำถังเก็บน้ำมันอุโมงค์ส่งน้ำสระว่ายน้ำมีความจุไม่เกิน500คิว500ลูกบาศก์เมตร ท่อส่งน้ำท่อระบายน้ำหรือช่องระบายน้ำที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางไม่เกิน1.50 เมตรหรือพื้นที่หน้าตัดไม่เกิน2เมตร2ตารางเมตรและก็มีโครงสร้างที่รองรับระบบชลประทานมีพื้นที่ชลประทานไม่เกิน 5,000 ไร่ต่อโครงการงานควบคุมการสร้างหรือผลิตก็สามารถทำได้อาคารที่มีความสูงไม่เกิน8ชั้นนะในกรณีเป็นงานควบคุมการสร้างการผลิต นะครับอาคารสาธารณะมีความสูงไม่เกิน8ชั้นคลังสินค้าไซโลห้องเย็นหรือยุ้งฉางทุกทำได้ทุกขนาดข้อที่2งานควบคุมก่อสร้างหรือผลิต คุณควบคุมงานได้คุณคุมงานได้นะครับอันนี้ก่อนหน้านี้คืองานออกแบบและก่อสร้างแต่นี่คืองานควบคุมการสร้างและการผลิตก็คือไปคุมงานก่อสร้างควบคุมงานก่อสร้างได้อาคารที่มีความสูงไม่เกิน8ชั้น อาคารสาธารณะมีความสูงไม่เกิน8ชั้นนะครับ คลังสินค้าไซโลห้องเย็นหรือยุ้งฉางทำได้ทุกขนาด หมายความว่าสมมุติถ้าคุณเป็นภาคีวิศวกรแล้วก็ตาม สมมุติถ้าคุณไปคุมงานก่อสร้าง เกิน 8 ชั้น คุณไปทำงานคุมงานก่อสร้าง 30 ชั้นอย่างเงี้ย คุณก็ต้องมีพี่เลี้ยงเป็นสามัญวิศวกร แล้วพี่เลี้ยงนั้นก็ต้องสอนถ่ายทอดงานคุณ คุณก็จะมีประสบการณ์ในการทำงาน ที่มากกว่าอาคาร 8 ชั้นทำได้ แต่ต้องมีพี่เลี้ยง แล้วคุณก็เอาประสบการณ์นั้นเนี่ยไปเก็บไว้เพื่อคุณที่เตรียมปรับเลื่อนจากภาคีเป็นสามัญวิศวกรอีกทีหนึ่งอันนี้ทำได้ โครงสร้างที่มีลักษณะเป็นหอเป็นปล่องที่มีความสูงไม่เกิน 40 เมตร ศาสนสถานวัตถุนะครับ พระพุทธรูปเจดีย์มีความสูงไม่เกิน 23 เมตร โครงสร้างสะพานนะครับ มีช่วงสแปนหรือมีช่วงระหว่างศูนย์กลางตอม่อ ไม่เกิน 2 เมตร นี่คือโครงสร้างสะพาน นี่คือภาคีวิศวกรนะควบคุมงาน ชิ้นส่วนโครงสร้างคอนกรีตหล่อสำเร็จหรือคอนกรีตหล่อสำเร็จรูปทุกชนิดนะครับ ที่มีความยาวทุกขนาดทำได้หมด นั่งร้าน อันนี้ดูแล้วกันนะ นั่งร้านหรือค้ำยันชั่วคราว มีความสูงคุมงานก่อสร้างนะ มีความสูงได้ไม่เกิน 42 เมตร ไปทำอาคารที่สูงเกิน 42 เมตร อันนี้ไม่ได้นะครับ โครงสร้างใต้ดินสิ่งก่อสร้างชั่วคราว กำแพงกันดิน คันดินป้องกันน้ำ หรือคลองส่งน้ำที่มีความสูง หรือมีความลึกไม่เกิน 2.5 เมตร ทางสาธารณะทำได้ทุกอย่าง ถนนหนทางทำได้ทุกอย่างในกรณีเป็นภาคีวิศวกรนะครับ เขื่อนฝายอุโมงค์ท่อระบายน้ำระบบชลประทานทำได้ทุกขนาด โครงสร้างกักของไหลนะ ถังเก็บน้ำ ถังน้ำมัน อุโมงค์ส่งน้ำ สระว่ายน้ำนะครับ คุมงานก่อสร้างทำได้ทุกขนาดนะ ท่อส่งน้ำ ท่อระบายน้ำ ทำได้ทุกขนาด และมีโครงสร้างรองรับ ระบบชลประทานทำได้ทุกขนาด มาดูป้ายบ้าง ป้ายโฆษณาหรือการติดตั้งป้ายมีความสูงจากพื้นดินทำได้ไม่เกิน 23 เมตร หรือป้ายที่สร้างขึ้นสำหรับติดหรือติดตั้งป้ายเนี่ยมีพื้นที่ได้ไม่เกิน 50 ตารางเมตร ก็ต้องดูพื้นที่ของป้ายด้วย มีพื้นที่รวมทั้งหมดในการติดป้ายบิลบอร์ดเนี่ยไม่เกิน 50 ตารางเมตร ที่ติดตั้งอยู่บนหลังคาดาดฟ้าหรือกันสาดหรือที่ติดส่วนใดส่วนหนึ่งของอาคาร ในกรณีที่ไปสร้างอัฒจันทร์มีพื้นที่ได้ไม่เกิน 1,500 ตารางเมตร โครงสร้างสำหรับใช้ในการรับส่งหรือติดตั้งอุปกรณ์ เสาส่งวิทยุ โทรศัพท์มือถือ โทรทัศน์ มีความสูงระดับฐานโครงสร้างได้ไม่เกิน 50 เมตร อันนี้ก็คือข้อบังคับของสภาวิศวกร พวกเราจะได้เข้าใจว่าพวกเราสามารถที่จะไปทำงานหรือไปช่วยภาคีวิศวกรทำงาน หรืออาจจะไปช่วยสามัญวิศวกรทำงาน หลังจากที่เราไป อยู่ภาคอุตสาหกรรมแล้วเนี่ยทำอะไรได้บ้าง ซึ่งในกรณีที่เราจะไปทำอะไรที่มันเสี่ยงมากกว่านี้ เราต้องให้ความระมัดระวังตัวเราเองเป็นพิเศษ คำว่าสำหรับผมให้คำแนะนำว่าอะไรที่เราไม่รู้ เราต้องตอบว่าไม่รู้ อะไรเราไม่ควรจะไปให้ความเห็นว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้ มันน่าจะเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วให้คนที่รู้เป็นคนตอบ เราอย่าไปให้ความคิดเห็น ถ้าเราไปให้ความคิดเห็นปุ๊บเนี่ยความคิดเห็นเราเนี่ย มันจะทำให้เป็นการโน้มน้าวนะครับ ซึ่งอันนี้แหละมันจะทำให้เกิด ปัญหาหรือเกิดผลเสียตามมาในกรณีที่ความคิดเห็นเราถูกนำไปใช้นะครับ ในกรณีที่เราไม่มีความรู้ไม่มีความมั่นใจจริงๆนะครับ